เมืองไทยนี่มีทุกอย่างเนาะนี่ครับ มุมนี้ก็สวยงามครับพี่น้องนี่ครับ ตรงหน้าก็เป็นนาฬิกาเป็นสะพานลอยที่มีนาฬิกาครับ ด้านพื้นก็เกสรวิลเลจครับ ว้าว สวยจริงๆ ต่อไปก็เป็น บิ๊กซี่ครับ บิ๊กซีสาขาราชดำรินะครับ โอ้โห รับรองว่า ช่วงสงกรานต์เนาะ ตรงนี้คนก็ต้องหลั่งไหลมาเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ หลั่งไหลมาเที่ยวงานสงกรานต์ของห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ปีนี้ม่วนแน่ครับปีนี้ โอ้โห ครับตรงหน้านี้คือเกสรอมรินทร์นะครับ ก็ตั้งตรงแนวตรงดิ่งครับ ไหลสายไฟ ไม่น่าเชื่อเนาะพี่น้อง เหมือนหลับฝันแล้วตื่นขึ้นมานะครับ หลับฝันว่าเมืองไทยเกิดแผ่นดินไหว ตื่นขึ้นมาแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับนี่ครับ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ ยังสวยงามเช่นเดิมครับ รวมทั้งก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับนี่ครับ ลากกระเป๋าเข้าที่พักเนาะ ลงเครื่องมาแล้วก็เข้าที่พักเลยครับ โอ้เป็นสาวหมวยนะครับ ยิ้มไปเปย <laughs> ด้านพูนก็คือศาลท้าวอมรินทร์ครับ ตรงไปก็เป็น บี ที เอส ชิดลมแล้วก็ห้างเอ่อ เซ็นทรัลชิดลม ต่อไปก็เป็น ดี ออ แล้วก็เป็นเซ็นทรัลเอมบาซีครับ นี่ครับพี่น้อง เรารอดูสาวหมวยขึ้นมาแป๊บเนาะนี่ครับ โอ้โห สุดยอดบรรยากาศครับพี่น้องนี่ครับ หน้าห้างสยามพารากอนครับ โอ้โหสวยจริงๆนะครับ ในยามค่ำคืนเนาะในช่วงต้นเดือนเมษายนครับ โอ้โห วันนี้ก็คึกคักนะครับ บางคนก็จะไปทางสยามสแควร์ครับ แต่ด้านนี้คือไฮไลท์นะครับทุกคนนี่ครับนี่ มารอบนี้ตกแต่งแบบใหม่นะครับ โอ้โหวันนี้เป็นซุ้มดอกไม้ครับ สวยสวยครับพี่น้องนี่ครับ สุดยอดจริงๆห้างสยามพารากอน สยามพารากอน Summer สิบ โอ้โห Happiness in Full Bloom ครับ ก็เป็นดอกกล้วยไม้เนาะนี่ครับ แต่ด้านบนนี้เป็นดอกอะไรเอ่ย แต่ก็สวยซะเหลือเกินครับ โอ้โห น่ามาหาถ่ายรูปนะครับ ขอกราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดีนะครับ เอฟ ซี เด้อเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนมาเที่ยวชมย่านนี้นะครับ จะพาย้างส้มในยามค่ำคืนเนาะมาส้มแสงไฟส้มแสงสีครับ จากหน้าห้างสยามพารากอนไปพูนครับไปทาง เอ่อไปทาง เอ๊ะลืม <laughs> ไปทางเกสรอมรินทร์ครับ <laughs> โอ้ยเนาะเริ่มสวเริ่มสว <laughs> จะพาย้างจากหน้าห้างสยามพารากอนไปที่แถวหน้าห้างเกสรอมรินทร์ ไปเบิ่งแสงไฟแสงสียามค่ำคืนเนาะ โอ้โหมุมนี้ก็น่ามาถ่ายรูปนะครับทุกคนนี่ครับ โอ้โหสวยสวย ดอกไม้นี่สั่งสวยงามซะเหลือเกินครับ หน้าห้างก็สวยครับ ตอนนี้เริ่มเปิดไฟครับพี่น้องครับ เริ่มมามาบครับนี่ เปิดไฟแล้วสั่งสวยงามนะครับทุกคนนี่ครับ โอ้โหไฮโซลูลาเนาะ ห้างสยามพารากอนนะครับ ไม่อยากนึกภาพเลยช่วงสงกรานต์เนาะ ห้างนี้จะเป็นอย่างไรรับรองว่าคนก็จะหลั่งไหลมาแบบล้นหลามนะครับแบบเต็มคาราเบลนะครับ โอเค ต่อไปจะขอพาทุกคนเดินจากตรงนี้ไปแถวเกสรอมรินทร์นะครับ Let's go follow me ตามบ่าวนัดมานะครับ นี่เป็นดอกไม้ครับแต่ก็ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะครับ <laughs> บ่าวนัดก็ไม่มีความรู้เรื่องดอกไม้เนาะ <laughs> แต่สีม่วงๆนี้ก็เป็นดอกกล้วยไม้นะครับ แต่สีแดงนี้ก็ไม่รู้ว่าดอกอะไร จะว่ากุหลาบก็ไม่ใช่นะครับ ซึ่งมาเดือนก้อนเนาะมองนี้ก็จะเป็นซุ้มงูเป็นซุ้มปีมะเสงนะครับ เป็นซุ้มสีทองนะครับ แต่มารอบนี้ก็เป็นดอกไม้ครับ ห้างของเมืองไทยนี้ สมกับเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่แห่งงานอีเวนต์เนาะ เปลี่ยนทุกสัปดาห์นะครับ รองรับการท่องเที่ยวครับ ตอนนี้ก็กำลังตกแต่งพื้นที่นะครับดอกไม้นี้ก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับก็มีป้ายบอกว่า ขออภัย อยู่ระหว่างการปรับปรุงพื้นที่นะครับ นี่ครับพี่น้อง มุมนี้สวยสวยครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับเป็นดอกไม้เนาะนี่ครับ โอ้โห น่ามาถ่ายรูปสุดๆนะครับวันนี้ น่ามาถ่ายรูปมากครับ โอเค เดินต่อเดินต่อ คลิปนี้ก็อาจจะยาวนะครับรวมทั้งไม่มีสาระอะไรมากมายเด้อพี่น้อง ถ้าใครเข้ามาชมก็ขอ ช่วยไลค์ช่วยแชร์เนาะ แชร์ให้เพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะครับทางที่อยู่ในเมืองไทยเมืองนอกเมืองหน้านะครับ บางคนก็ ไม่เคยกลับมาเมืองไทยนะครับไปอยู่เมืองนอกหลายสิบปีนะครับ เราขึ้นมาด้านนี้เนาะ แล้วก็ไปทางสกายวอล์คครับนี่ครับ ตรงหน้านี้คือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับนี่ครับ เราขึ้นตรงนี้ดีกว่าเป็นทางขึ้น บี ที เอส สยามครับ ทางขึ้นก็สวยสวยเป็นโทนสีฟ้าครับ เป็นสีฟ้าส้มครับพี่น้องนี่ครับ สยามครับ โอ้โห สวยจริงๆ ขึ้นไปแล้วด้านขวามือก็เป็นทางเข้าห้างครับ เป็นทางเข้าห้างสยามพารากอนครับ นี่ครับ ทางเข้าห้างสยามพารากอนก็ไฮโซหรูหราแล้วครับ โอ้โห มุมนี้ก็สร้างสวยงามพี่น้องนี่ครับ สวยสวยครับนี่ ว้าว ลมเย็นจอยๆนะครับ โอ้โหสวยจริงๆครับห้างสยามพารากอนครับครับด้านนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ด้านนี้มองซื้อโตครับ สยามครับ โอเคเราเดินต่อไป ไปที่เกสรอมรินทร์ครับ สี่แยกราชประสงค์ ระหว่างที่ เอฟ ซี ชมคลิปนี้ เบานัดก็ กำลังเดินทางนะครับไปที่ เเขาพนมรุ้งนะครับ ไปเที่ยวงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้ง ปีสองห้าหกแปดนะครับตั้งแต่วันที่ สี่ฮอดวันที่หกเมษายนนะครับ จะไปถ่ายคลิปถ่ายภาพฝาก เอฟ ซี ให้สวยๆครับไป ผ้าไปส้มลำอัปสรานะครับ ระบำอัปสราของบุรีรัมย์นะครับ ขอหยุดแป๊บเนาะเพราะว่าเบานัดเป็นคนไม่ชอบเดินตามหลังผู้ชายนะครับ นี่พี่น้องนี่ครับ มุมนี้สวยสวยครับนี่ครับด้านเทิงก็เป็น บี ที เอส ครับ อันนี้ก็เป็น แยกเฉลิมเผ่าครับ เป็นแยกเฉลิมเผ่าในช่วงเลิกงานเนาะ โอเคเดินต่อครับ โอเค เราเดินไปกันดีกว่าด้านหน้าก็เป็นนักท่องเที่ยวนะครับ เป็นสาวหมวยครับ ยางเต็มครับ ก็มีทั้งคนไทยทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นสกายวอล์กนะครับหรือว่าอาร์วอล์กครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นวัดปทุมครับ วัดปทุมวนารามด้านซ้ายมือ โอ้โห ช่วงแผ่นดินไหวตรงนี้ก็ไม่มีผลกระทบเนาะนี่ครับพื้นก็ไม่แตกไม่ร้าวเสาก็ไม่แตกไม่ร้าวครับนี่ครับ ก็มีความมั่นคงแข็งแรงเนาะนี่ครับ ถ้าตึกสตงไม่พังเนาะ แทบจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่เมืองไทยนะครับ ก็พังอยู่ตึกเดียวครับ ตึกก่อสร้างตั้ง หลายสิบตึกเนาะ <laughs> ไปพังอยู่ตึกเดียวคือตึกสตง สร้างโดยคนจีนนะครับ แต่ถ้า สร้างโดยคนไทยนี้รับรองว่ามั่นคงแข็งแรงนะครับ อย่างเช่นสร้างโดยฤทธาแสงฟ้านี่ครับ เอาอยู่ครับ นี่ครับเป็นนุ่มตีเป็นสามวยด้านขวามือนี่ครับ เซอร์ทรงสางเซอร์สางครับ ช่วงสงกรานต์แถวนี้ก็จะมีงานนะครับ แถวนี้แถวหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ครับรับรองว่า ด้านถึงนี่คนมาเต็มครับบนสกายวอล์กนี่ครับ ตอนนี้ก็มีคนมาเที่ยวเมืองไทยแล้วเก้าล้านกว่าคนเนาะ คิดว่า ก่อนวันสงกรานต์นี้น่าจะไม่น้อยกว่าสิบล้านครับ หลังวันสงกรานต์ ก็น่าจะประมาณ สิบห้าล้านเนาะ สิบเมษายนก็ สามล้านครับ ถึงอย่างแน่นอนครับสามล้านนี่ครับ สิบเมษายนนี่ครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นต้นไม้เอามาตกแต่งเอามาประดับ เพิ่มพื้นที่สีเขียวครับสวยๆครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าห้างครับ เป็นประตูสาม อันนี้ก็เป็นห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ แต่เราตรงไปนะครับ ไปทางเกสรวิลเลจครับ แปลกเนาะพี่น้อง นี่คือต้นเดือนเมษายนนะครับ อากาศเย็นนะครับ ลมเย็นไม่ว่อยเนาะ หวังว่าสงกรานต์นี้ห้ามหนาวนะครับ <laughs> ถ้าสงกรานต์หนาวนี้แย่เลยนะครับ <laughs> งานก่อยนะครับ สงกรานต์ต้องร้อนครับสงกรานต์ จะมาฉีดน้ำกันครับ พูดไปพูดมาก็เหนื่อยนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นเกตสองครับ เป็นทางเข้าห้างเกตสองด้านซ้ายมือนะครับ รับปาก เอฟ ซี ไว้หลายวันเนาะไว้เกือบเดือนนะครับว่าจะพาไปเที่ยวไปชมอยู่ สกายวอล์กแถวบางกะปินะครับ เอฟ ซี ก็จะเห็นว่า ตอนนี้ยังมีน้ำหมากอยู่ไหมนะครับ เอาไว้หลังสงกรานต์เนาะ เอาไว้หลังสงกรานต์จะพาไปเที่ยวที่แถวเดอะมอลล์บางกะปินะครับ รวมทั้งแถวเดอะมอลล์บางแคนะครับ นี่ตรงหน้านี้เป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ฟังเสียงเบาขายสาวจีนครับ ด้านนี้เป็นเกตวัน เป็นประตูหนึ่งครับ ขอแวะแป๊บเนาะ ขอมาชมด้านนี้ว่า ด้านหน้าห้างมีงานอะไรหรือเปล่าช่วงนี้หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นี่ครับ วันที่แปดเมษายนก็เป็นวันเกิดของบอนัสนะครับแปดเมษายน นี่เลี้ยวซ้ายนะครับ เกตวัน มาถึงแล้วครับทางเข้าเซ็นทรัลเวิลด์เกตวันครับเรามาด้านนี้กันดีกว่า ตรงหน้าก็เป็น พื้นที่นั่งพักผ่อนห้ามสูบบุหรี่นะครับ no smoking มีอะไรหรือเปล่าเนาะวันนี้ด้านหน้าห้างนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็น Apple ครับ ด้านพ้นก็เป็นบิ๊กซี่ครับ อ๋อมารอบนี้ก็ยังไม่ได้เตรียมงานสงกรานต์นะครับ นี่ ก็มีที่นั่งนะครับนี่ครับพี่น้อง นี่โอ้โหนี่ครับ อ่านว่า Wonder Island Center World Wonder Island ครับ โอ้โห เมืองไทยนี่มีทุกอย่างเนาะนี่ครับ มุมนี้ก็สวยงามครับพี่น้องนี่ครับ ตรงหน้าก็เป็นนาฬิกาเป็นสะพานลอยที่มีนาฬิกาครับ ด้านพื้นก็เกสรวิลเลจครับ ว้าว สวยจริงๆ ต่อไปก็เป็น บิ๊กซี่ครับ บิ๊กซีสาขาราชดำรินะครับ โอ้โห รับรองว่า ช่วงสงกรานต์เนาะ ตรงนี้คนก็ต้องหลั่งไหลมาเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ หลั่งไหลมาเที่ยวงานสงกรานต์ของห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ปีนี้ม่วนแน่ครับปีนี้ โอ้โห นี่ครับ Apple คนก็หลายนะครับนี่ครับ มาซื้อมือถือมาซื้อ iPhone มาซื้อ iPad ครับ ก็ขอเชิญเด้อ ถ้าใครมีเงินเนาะ ถ้า เอฟ ซี มีเงินก็ขอเชิญมาซื้อ iPhone ครับ รุ่นใหม่ล่าสุดก็ iPhone สิบหก Pro ครับ เหลือเชื่อเนาะนี่ครับ เกิดแผ่นดินไหวกระจกนี้ก็ไม่แตกนะครับไม่ร้าวไม่แตกโอ้โห สุดยอดจริงๆเมืองไทยครับ ก็มีเทพปกปักรักษาเนาะมีพระสยามเทวาธิราชปกปักรักษาเมืองพุทธเมืองธรรมะครับเมืองไทยนะครับ เราเจอกันแน่นอนช่วงสงกรานต์ ปีนี้จัดเต็มครับ ครับ มาถ่ายช็อป iPhone แต่ ใช้มือถือ Samsung ในการถ่ายคลิปนะครับ <laughs> ไม่มีเงินซื้อ iPhone เนาะ <laughs> โอเค อย่างต่อเนาะ Let's go follow me I hope everyone will enjoy นี่ครับ ด้านหน้าก็นักท่องเที่ยวนะครับด้านหน้านะครับ ด้านปูนเป็นสี่แยกราชประสงค์ครับ โอ้โห ย่านนี้ก็ไหลสายไฟนะครับย่านนี้ ไหลสายไฟครับ ต่อไปก็เป็น สี่แยกราชประสงค์ศาลท้าวมหาพรหมโรงแรมเอราวัณแบงคอกครับ นี่ครับพี่น้องสี่แยกราชประสงค์ครับ นี่ครับเปิดกับมากราบไหว้ขอพรครับ มาขอโชคขอลาภเนาะครับ จากท่านท้าวมหาพรหมครับ สมหวังแล้วก็มาแก้บนครับมาลำแก้บน ถวายช้างทอง ช้างทองคำนะครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวมาชมมาเบิ่ง ภาพยามค่ำคืนครับ นี่ย่านนี้ก็ไหลสายไฟนะครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห สวยงามจริงๆภาพยามค่ำคืนของกรุงเทพมหานครนี่ครับ ด้านพูนก็เป็นใบหยกครับ ตั้งตรงดิ่งเนาะ โอ้โห เอาอยู่เนาะ ใบหยกเอาอยู่ครับ เกิดแผ่นดินไหวแต่ใบหยกก็เอาอยู่ สุดยอดจริงๆใบหยกครับนี่ครับ โอ้โห มันคงแข็งแรงครับ โอเคเราเดินต่อไปกันดีกว่า ด้านนี้ก็เป็นศาลท้าวมหาพรหมครับนี่ครับก็มีคนมาขอพรเนาะนี่ครับ สาธุสาธุ วันนี้ก็มาถ่ายทำ YouTube นะครับก็ต้องขอพรจากท่านท้าวมหาพรหมครับก็ขอให้ เอฟ ซี ฮักแพงครับ สาธุสาธุขอให้มียอดวิวหลักหมื่นหลักแสน ปีสองห้าหกแปดนี้ก็ขอให้มียอด sub ถึง สองแสน subscribe นะครับสาธุสาธุ เดินต่อเดินต่อ เอฟ ซี ก็ห้ามเบื่อเด้อมาถ่ายคลิปแต่ที่เดิมๆเนาะ ห้ามเบื่อนะครับ ถ้าคนถ่ายคลิปไม่เบื่อ เอฟ ซี ก็ห้ามเบื่อเด้อ <laughs> เลี้ยวซ้ายเป็นเกสรวิลเลจครับ แวะแป๊บเนาะแวะสักหน่อยนี่ครับ ก็ตกแต่งเป็นอะไรเอ่ย อันนี้อ่านไม่ออก อ่านว่า <laughs> ไม่ขออ่านนะครับ <laughs> ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าโรงแรมครับ เอราวัณแบงคอกก็สวยสวย แกรนด์ไฮแอทเอราวัณครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับ เป็นทางเข้าโรงแรมนะครับ มุมนี้ก็สวยงามครับป้านมุมนี้สวยจริงๆ โอ้โห ตรงหน้านี้คือเกสรอมรินทร์นะครับ ก็ตั้งตรงแนวตรงดิ่งครับ ไหลสายไฟ ไม่น่าเชื่อเนาะพี่น้อง เหมือนหลับฝันแล้วตื่นขึ้นมานะครับ หลับฝันว่าเมืองไทยเกิดแผ่นดินไหว ตื่นขึ้นมาแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับนี่ครับ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ ยังสวยงามเช่นเดิมครับ รวมทั้งก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับนี่ครับ ลากกระเป๋าเข้าที่พักเนาะ ลงเครื่องมาแล้วก็เข้าที่พักเลยครับ การเดินทางก็ง่ายครับ ด้านปูนก็เป็นโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนอินเตอร์คอนติเนนตันเนาะนินตันครับ เนนตันนะครับอินเตอร์คอนติเนนตันเนาะ เพื่อความมั่นใจ เรามาขออ่านใกล้ๆนินหรือเนน จะเป็นตัว I หรือเป็นตัว E นี่อ่านว่า อินเตอร์คอนติเนนตันครับพี่น้องนี่ครับ อินเตอร์คอนติเนนตันนะครับอ่านถูกเนาะนี่ครับก็สูงสูงครับโอ้โห นี่ครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ตรงหน้าก็เป็นเอ่อ พระนารายณ์ทรงสุบรรณครับตรงหน้านะครับ เรามาด้านนี้กันก่อนแล้วค่อยกล่าวลาครับ เป็นทางเข้าห้างครับเกสรวิลเลจ มามุมนี้กันก่อนเนาะ นี่พี่น้องเกสรอมรินทร์ ว้าวนี่ครับ โอ้โห มุมนี้ก็สวยสวยนี่ครับพี่น้องนี่ครับหลุยส์วิตตองครับ นี่ด้านเตอร์เป็นสาวหมวยครับนี่โอ้โหเป็นสาวหมวยนะครับ ยิ้มไปเปย <laughs> ด้านพูนก็คือศาลท้าวอมรินทร์ครับ ตรงไปก็เป็น บี ที เอส ชิดลมแล้วก็ห้างเอ่อ เซ็นทรัลชิดลมต่อไปก็เป็น ดี ออ แล้วก็เป็นเซ็นทรัลเอมบาสซีครับ นี่ครับพี่น้อง เรารอดูสาวหมวยขึ้นมาแป๊บเนาะนี่ครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ เมืองแห่งแสงไฟเมืองแห่งแสงสีเมืองที่ไม่เคยหลับไหลนะครับกรุงเทพมหานครนี่ครับ มุมนี้ก็สวยงามครับพี่น้องนี่ครับ งามเด้ครับ โอ้โห สุดจะบรรยาย ถ้าคนถ่ายคลิปไม่เบื่อ เอฟ ซี ก็ห้ามเบื่อเด้อ นี่ด้านทางขึ้นก็มี ขาย เจดีไซน์เนาะนี่ครับสงสัยเตรียมใส่งานสงกรานต์ครับนี่ครับ ขายพระเจดีไซน์นะครับอยู่ทางเข้าห้าง อ๋ออยู่ทางเข้าโรงแรม เอราวัณแบงคอกนะครับ โอเค เดินต่อแล้วก็ไปปิดคลิปปิดกล้องอยู่ทางเข้า บี ที เอส เนาะ อ๋อเป็นสาวไทยนึกว่าสาวหมวย นี่พี่น้อง มุมนี้ครับสวยสวยครับนี่ครับ โอ้โห เริ่มมามากครับหลุยส์วิตตองนี่ครับ นี่ครับ ป๊าด หน้ามาถ่ายรูปสุดๆนะครับ ไฮโซลูลาเกไกครับเกสรอมรินทร์ ต่อไปก็เป็น บี ที เอส นะครับทุกคน แต่วันนี้ก็มีทั้งคนไทยทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ เป็นช่วงเลิกงานนะครับ นี่ครับมาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับนี่ ถ่ายรูปแบบนี้เป็นนักท่องเที่ยวอย่างแน่นอนครับ เราก็ถ่ายตามครับเราก็ถ่ายตามนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับหลุยส์วิตตองพี่น้องครับงามเด้ครับ โอ้โหนี่ครับ ว้าต่อพี่น้อง เหลือเชื่อนะครับ แผ่นดินไหวไม่มีผลกระทบต่อตึกสูงของไทยในย่านนี้นะครับนี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆหลุยส์วิตตอง แอล วี ครับ ด้านนี้ก็เป็นศาลท้าวอมรินทร์ครับ มาขอพรแป๊บเนาะแล้วก็จะได้กล่าวลา เอฟ ซี มุมนี้คิดว่าสวยเพราะว่า นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมายืนถ่ายรูปเราก็ถ่ายตามครับ โอ้โหสวยจริงๆนี่ครับพี่น้องนี่ครับศาลท้าวอมรินทร์หรือว่าพระอินทร์ครับด้านพุ้นก็เป็นหลุยส์วิตตองครับนี่ครับงามเด้เนาะ โอ้โห สุดจะบรรยายครับโอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับถ้าใครชอบอกชอบใจก็ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสบายดีเด้อสวัสดีนะครับนี่ขายสาวญี่ปุ่นนะครับทุกคนสวยสวย บ๊ายบาย ขอตัวก่อนนะครับ บี ที เอส ชิดลม